สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel กระติ๊บน้อย trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้นะคะเราก็มาดูดวงกันว่าท่านที่เกิดในราศีเมษเนี่ยดวงเป็นอย่างไรบ้างนะคะในท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะจากหน้าไพ่ที่ปรากฏเนี่ย จะเห็นถึงตรงที่ว่าคนราศีเมษจะมีความเครียดแล้วก็มีความสับสนในหลายเรื่องนะคะแต่เราก็มาดูในเรื่องเกี่ยวกับการเงินกันก่อนเนาะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยถือว่าจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยบานปลายเข้ามาเยอะดังนั้นคนที่อยู่ในราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเก็บเงินเก็บทองนิดนึงเป็นเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันบานปลายมากกว่าที่คิดแล้วการเงินเนี่ยมีเข้ามาแค่จากทิศทางหนึ่งนะคะหรือเต็มที่ก็อาจจะมีงานเสริมมาอีกทิศทางหนึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกว่าสภาวะการเงินเนี่ยตึงตัวนะคะดังนั้นท่านที่อยู่ในราศีเมษก็ควรระมัดระวังเก็บเงินเก็บทองไว้ก่อนนะคะแล้วก็อย่าให้เพื่อนยืมเงินเป็นเพราะเห็นได้ชัดว่า เอ่อจะมีการเสียมิตรภาพเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะในตอนนี้เนี่ยเจ้านายอาจจะเริ่มมองว่าคุณขี้เกียจหรือว่าคุณทำงานช้าอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ถามบอกว่าในช่วงนี้ ถ้าเกิดคนที่อยู่ในราศีเมษถามว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้แถมมีโรคระบาดด้วยจะโดนเลย์ออฟไหมถ้าดูตามนี้ยังไม่ได้โดนเลย์ออฟนะคะยังไม่ได้โดนเลย์ออฟแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าในการทำงานเนี่ยคุณก็อาจจะต้องแบบทำให้เห็นว่ามีความขยันเพิ่มมากขึ้นอีกอย่างลูกน้องที่ อยู่ในความรับผิดชอบของคุณเนี่ยอาจจะทำงานช้าทำงานเฉื่อยก็อาจจะต้องมีการตามงานลูกน้องด้วยนะคะก็จะทำให้การทำงานนั้นทำไปได้อย่างราบรื่นส่วนท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะอาจจะต้องมองธุรกิจอื่นเผื่อไว้เอ่อรายได้ก็ยังมีเข้ามาถ้าดูจากหน้าไพ่นะรายได้ยังมีเข้ามาแต่เขาเรียกง่ายๆว่ารับซ้ายจ่ายขวามามาปุ๊บจ่ายปั๊บมาปุ๊บจ่ายปั๊บนะคะก็ทำให้รู้สึกว่าการเงินนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยต้องพยายามเก็บเก็บนิดนึงนะคะน้องๆท่านใดแบบว่าฟังพี่แล้วได้ยินเสียงแบบดังนี่ไม่ต้องแปลกใจนะคะคือฝนตกหนักมากนะคะพี่เริ่มอัดก็ปรากฏว่าฝนตกก็เลยกลายเป็นว่ามีเสียงฝนแทรกแซงกันเข้ามานะคะในเรื่องความรักนะคะในคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย ในหน้าไพ่จะขึ้นบอกว่าจะมีความเครียดร่วมกันในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเครียดร่วมกันในเรื่องตรงที่ว่าจะวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินในอนาคตอย่างไรดีที่จะทำให้ประคองกันไปได้เอาจริงๆนะคะประคองกันไปได้แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีลูกเนี่ยอาจจะเครียดในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรหลานได้นะคะส่วนในคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้จะเป็นช่วงสับสนนะคะคนที่เข้ามาก็ล้วนแต่ยังไม่แน่นอนทำให้แบบไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีถ้ามีคนเข้ามาเยอะนะไม่ต้องรีบเลือกดูไปเรื่อยๆแต่ถ้าในคนที่แบบยังไม่ได้มีใครเข้ามาหน้าไพ่บอกว่าถ้าเจอก็จะเจอกระทันหันแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีอะไรบางอย่าง ด้อยกว่าคุณอย่างเช่นหน้าที่การงานต่ำกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็ได้ค่ะแต่ก็ยังต้องดูกันไปนานๆเพราะเห็นถึงความไม่แน่ไม่นอนอยู่นะคะในเรื่องความสัมพันธ์ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังในเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็อาการปวดเมื่อยเนื้อตัว ในท่านใดที่ทานอาหารไม่เป็นเวลาระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะเห็นว่าจะมีในเรื่องเกี่ยวกับ การจุกเสียดในช่องท้องนะคะ ก็อาจจะเป็นท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในราศีเมษถ้าเกิดท่านใดนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามกระติ๊บน้อยtrendytarot ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ